เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูภาพปัจจุบันของน้ำตกไซเบอร์แล้วก็น้ำตกแก่งสาวน้อยค่ะ นี่ค่ะ
อุ้ยนี่น้ำตกเหรอคะนึกว่าอุทยาน
โขดหินนะเหมือนอุทยานโขดหินอะไรอย่างนั้นนี่คือร่องทางของน้ำนะคะเห็นไหมคะมันจะเป็นร่องมาปกติตรงนี้น้ำจะต้องเต็มตอนนี้เหลือน้ำแค่นี้
หิน นี่ นี่มีน้ำแบบ
ปัจจุบันนี้คือน้ำตกเหลือแค่นี้ค่ะ
ไหล นิดๆเท่านี้ ค่ะ
คือน้ำตกไซเบอร์กับน้ำตกแก่งสาวน้อยอยู่ภายในเขตพิทักษ์ป่าไซเบอร์และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งอยู่ที่อำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีต้องบอกว่าน้ำตกไซเบอร์กับน้ำตกแก่งสาวน้อยเป็นน้ำตกที่รับน้ำมาจากป่าลึกในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งค่ะปกติน้ำตกสองแห่งนี้จะมีน้ำไหลตลอดทั้งปีเอาอย่างน้อยๆเลยถ้าปีไหนน้ำน้อยก็คือจะมีน้ำไหลรินมาค่ะแต่ปีนี้เนี่ยแล้งหนักมันแห้งสนิทแบบนี้มานานกว่า1 เดือนแล้วประชาชนที่อยู่รอบข้างเดือดร้อนอย่างหนักไม่มีน้ำในการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรแล้วค่ะภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยมันแห้งสนิทแห้งจนดินแตกระแหงแบบนี้เลยทั้งภายในน้ำตกแล้วก็ลำธาร คือไม่มีน้ำแม้แต่น้อยอ่ะสถานการณ์นี้ส่งผลกระทบไปถึงการท่องเที่ยวด้วยเพราะหน้าร้อนแบบนี้หลายคนอยากจะหาแหล่งน้ำธรรมชาติมาเที่ยวกันแต่พอมาเที่ยวกลับเจออุทยานหินแบบนี้ค่ะ คือโดยเฉพาะช่วงนี้อากาศมันร้อนระอุเกิน 40 องศาแบบนี้ คนในอุทัยธานีหรือจังหวัดใกล้เคียงที่เขาเคยมาเล่นน้ำตกที่นี่เพื่อคลายร้อน ผิดหวังกันเป็นคิวแถวเพราะมาแล้วก็ไม่มีน้ำให้เล่นทำให้วันหยุดยาว3 วันตั้งแต่วันพรุ่งนี้ เสาร์อาทิตย์และจันทร์ก็คือวันจันทร์ที่ 6 ค่ะ
ค่ะ
คือนักท่องเที่ยวอ่ะต้องหาที่เที่ยวใหม่เลยนะ คือจะมาเที่ยวในจังหวัดตัวเองก็ไม่มีน้ำแล้ว
ค่ะ
ต้องหาแหล่งท่องเที่ยวที่อื่นเพื่อที่จะไปคลายร้อนกันแล้วค่ะ